สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 173 เรื่องหนึ่งจุดเจิมมีไม่มี ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2566 สวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน ขอกราบองค์เดิมของทุกท่านด้วยความเคารพนอบน้อมจริงใจ กราบสำนึกคุณองค์เดิมของพวกเรา ขอรับความผิดบาปไร้ขอบเขตที่มีมาตั้งแต่อนันตชาติ เพราะอวิชชา ความโลภโกรธหลง เพ้อเจ้อ แบ่งแยก ยึดติด ข้าพเจ้าขอรับความผิดบาปทั้งหมด เพื่อกลับคืนสู่ว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ ซึ่งเป็นลักษณะที่แท้จริง วันนี้พวกเราล้วนโชคดีมาก บรรพชนมีบารมีธรรม พวกเราจึงสามารถแสวงธรรม แสวงธรรมอะไร ก็คือแสวงลักษณะแท้โฉมหน้าจริง โฉมหน้าจริงลักษณะแท้แต่เดิมมาอยู่ที่ไหน อยู่ข้างในความว่าง อัตตาไม่จับสิ่งที่รู้ แสวงธรรม พระวิสุทธิอาจารย์ พยากรณ์ รับหนึ่งจุดเจิม เรียกว่ามี เบื้องหลังของความมี แน่นอนต้องมีไม่มี ฟ้าดินจักรวาลบนโลกนี้ ไม่มีความมีอยู่สักหนึ่งอย่าง ล้วนคือมีไม่มี มันไม่คงอยู่ถาวร มันมีการเปลี่ยนแปลง ความมีสามารถกลายเป็นไม่มี มันเรียกว่ามีไม่มี มีก็ไม่ได้ ไม่มีก็ไม่ได้ เรียกว่ามีไม่มี มีไม่มี เรียกว่า หลุดพ้นออกจากการเกิดตาย พ้นจากการเวียนว่าย พ้นจากถูกเผาถูกฝัง รอบพ้นโลงศพ เป็นกฎเกณฑ์พื้นฐาน เป็นหลักสัจธรรมสากลพื้นฐาน มาช่วยพวกเราหลุดพ้นการเกิดตาย ช่วยพวกเราไม่เผาไม่ฝัง ช่วยพวกเราตัดขาดการเกิดตายอย่างไร ช่วยพวกเราตัดการเวียนว่ายอย่างไร ช่วยพวกเราตัดความทุกข์ ความกลุ้มกังวลอย่างไร จะตัดปัจจัยกรรมสนองทั้งปวงอย่างไร อยู่ที่ไหน อยู่ที่รับวิถีธรรม หนึ่งจุดเจิม เรียกว่ามีไม่มี อะไรเรียกว่ามีไม่มี อะไรเรียกว่ามีไม่มี ก็ต้องไปรู้แจ้ง สิ่งที่พวกเราคิดล้วนคือความมี สิ่งที่พูดล้วนคือความมี สิ่งที่มองล้วนคือความมี สิ่งที่กินล้วนคือความมี สิ่งที่ใช้ล้วนคือความมี แต่พวกเราไม่รู้ว่ามันคือมีไม่มี ที่ไหนมีความมี คงอยู่ตลอดกาล มันแน่นอนต้องมีไม่มี เธอตั้งแต่เกิดจวบจนบัดนี้ สภาวะทั้งปวงที่เธอเผชิญกับมัน จะได้ยิน จะพูด จะคิด จะเห็น สภาวะทั้งปวงล้วนมีไม่มี ไร้จุดเริ่มต้นมาจนถึงวันนี้ ข้างในความว่าง สิ่งที่อัตตาจำไว้ ล้วนคือมีไม่มี ไม่มีความมีอยู่ถาวรสักอย่าง ล้วนคือมีไม่มี พวกเราต้องฝึกมีไม่มี ฝึกศรัทธาอย่างไร ฝึกความจริงใจอย่างไร ฝึกปลดเวไนยอย่างไร แก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไร เอาความจำผันความจำอย่างไร จะสลายอวิชชาและสิ่งที่ยึดติดอยู่ในใจได้อย่างไร ต้องหมั่นสร้างกุศลบรรลุปณิธาน ยอมรับผิด สำนึกคุณ มากล่อมเกลาสภาวะความมีที่เรายึดติด อัตตายึดติด อัตตาโอ้อวด เดิมทีไม่มี ความโลภโกรธหลงมาจากความมี ที่เราคิด ต้องอย่างนี้เพราะความมี ไม่สามารถมีไม่มี ดังนั้นพวกเรารับวิถีธรรมก็คือหาเจอลักษณะแท้จริงแต่เดิมมา เธอสามารถผันครึ่งปี 1 ปี 2 ปี ผันจนมีไม่มีลักษณะแท้จริง จากความมีที่ใหญ่จนถึงมีระดับกลาง จนถึงมีน้อยๆ ผันจนมีไม่มี ไม่หยุดผัน นั่นเรียกว่าประจักษ์แจ้งแล้ว เรียกว่าตัดการเกิดการตาย ตัดเวียนว่าย ตัดปัจจัย ตัดกรรมสนอง ตัดปัจจัยเกิด ไม่มีในปัจจัยเกิดแล้ว แต่มันเป็นปัจจัยเกิดญาณว่าง ไม่อยู่ในปัจจัยตอบสนอง ถ้ายังยึดความมี แน่นอนต้องมีแหล่ง มีที่หมาย มีแหล่งปัจจัย ต้องเวียนเกิดเวียนชาติ มาจุติรับผลกรรมสนอง ต้องรับการเผาการฝังไม่สิ้นสุด พวกเรารับวิถีธรรมก็คือลักษณะแท้จริงของหลักสัจธรรมไร้การเกิด หนึ่งจุดชี้นี้ก็คือมีไม่มี ในโลกนี้มีสิ่งไหนไม่ใช่มีไม่มี อะไรเรียกว่ามีไม่มี ก็คือข้างในความว่าง อัตตาไม่จับสิ่งที่รู้ ไม่จับสิ่งที่รู้ มีหรือไม่มี มันสามารถรู้ สามารถจำ สามารถใช้ แต่ห้ามจับ ขอพูดอีกครั้ง พวกเราอยู่ในความว่าง สามารถจำไร้ขอบเขต รู้นับไม่ถ้วน ใช้นับไม่ถ้วน แต่จับไม่ได้ ถ้าจับก็มีปัจจัยเกิด มีที่รับกรรมสนอง กฎแห่งกรรมมาถึงทันที ก็หลงในกฎแห่งกรรม จับสิ่งที่รู้ก็เกิดใจสามสี่ลัก จับปั๊บก็เกิดอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาโอ้อวด เพราะจับสิ่งที่อัตตารับรู้ จับสิ่งที่อัตตาจำ เรื่องที่อัตตารู้มาควบคุมสิ่งที่รู้ของชาวโลก นี่คือพรหมลิขิตของเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง เดิมทีไม่มี ญาณตนของพวกเราแต่เดิมมา ก็คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง อยู่ที่ทุติยภูมิ อยู่ในความมี แน่นอนต้องมีไม่มี อยู่ที่ปฐมภูมิว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่างไม่ต้องบำเพ็ญ บำเพ็ญมีไม่มี ก็สามารถประจักษ์แจ้งถึงว่างไม่ว่าง พวกเรากลับสู่ปฐมภูมิว่างไม่ว่างมีไม่มี เป็นหนึ่งไม่ใช่สอง เป็นหนึ่งลักษณ์รวมหนึ่งแก่นแท้ ดังนั้นพวกเราต้องเข้าใจให้ทะลุ รู้แจ้งตลอด ต้องพูดหลักสัจธรรมของพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก ต้องบรรยายถึงคุณวิเศษสำแดงอย่างไร้ขอบเขตของการรับวิถีธรรมหนึ่งจุดเจิมจากพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก เธอไม่พูดสิ่งเหล่านี้ เธอพูดวิถีแห่งจิตใจภายนอก เรื่องภายนอกเป็นเรื่องความดี เป็นเรื่องกุศล ไม่สามารถแก้ไขเรื่องหลุดพ้นการเกิดตายของเธอ มันเป็นวิถีที่เกิดจากจิตใจ เป็นวิถีกุศลเท่านั้น ทำแล้วได้ผลตอบสนองที่ดี ยังต้องถูกเผาถูกฝังไม่สิ้นสุด พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก นามว่าบรมครูของโลก ความอัศจรรย์อยู่ที่นี่ พวกเราอย่าดูแคลน ความสมบูรณ์ทั้งปวง ความสำเร็จทั้งปวง อยู่ที่หนึ่งจุดเจิมมีไม่มี หากเธอสามารถบรรลุถึงมีไม่มีลักษณะแท้จริงแล้ว จะไม่ทุกข์ไม่กลัดกลุ้ม เธอขาดจากการเกิดการตาย เธอสามารถตีแตกทุกสิ่งทั้งปวง สรรพธรรมวิถีถูกเธอตีแตกทั้งหมด มีไม่มีว่างไม่ว่าง ธรรมวิถีทั้งปวงล้วนคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง รูปลักษณ์ทั้งปวงล้วนมีไม่มีว่างไม่ว่าง ดังนั้นใจเกิดสัพพธรรมวิถี ผันสัพพธรรมวิถี ตีแตกสัพพธรรมวิถี ไม่มีสัพพธรรมวิถีแล้ว กลับคืนสู่ธรรมวิถีแยบยลแห่งญาณตน ธรรมวิถีแห่งญาณตน คือธรรมวิถีแยบยล ธรรมวิถีเดิมทีไร้ธรรมวิถี ธรรมวิถีเกิดจากใจ เพราะพวกเรายึดติดความมี จึงต้องเวียนเกิดเวียนตาย เกิดเป็นชายบ้าง หญิงบ้าง เวียนมาประเทศนี้ เวียนมาเกิดครอบครัวนี้ ล้วนแต่อยู่ในความว่าง จับอัตตารับรู้ มาเปลี่ยนแปลงเป็นรูปลักษณ์ลักษณะ พวกเราจะจำสิ่งที่รู้แล้วไปควบคุมสิ่งที่รู้ของคนอื่น เพราะอะไร เพราะมันคือมีไม่มี แต่พวกเรามี ดังนั้นจึงเกิดเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง จูงมือกันเดินเข้าสู่กองไฟ พวกเราไม่ยอมมาสำรวจตนเอง ไม่แก้ไข ไม่รู้ว่าบำเพ็ญธรรมบำเพ็ญอะไร บำเพ็ญธรรมก็คือที่พระวิสุทธิอาจารย์บอกพวกเรามีไม่มีว่างไม่ว่าง ขอแค่มีไม่มี มันก็ว่างไม่ว่าง ธรรมวิถีทั้งปวงมีไม่มี ไม่ออกห่าง ไม่ยึดติด กลับสู่ลักษณะที่แท้จริง มันเอาทั้งหมด เธอไม่จับอัตตารับรู้ มันก็มีไม่มี ไม่ใช่ทำได้ทันที ต้องใช้เวลาระยะหนึ่ง ต้องใช้ความจริงใจ บังเกิดจิตศรัทธา มีจิตส่วนรวม มีจิตเมตตา มีความรักที่ยิ่งใหญ่ ไปปลดเวไนยในใต้หล้า ไปดีกับทุกคน มันมีแรงสะท้อนกลับมา เธอก็จะดี พูดให้คนอื่นปลอดภัย มีความสุข ปากทองคำ พูดภาษาทองคำ ก็คือพูดเรื่องการเกิดตาย ปากกุศลก็คือพูดดี ปากกุศลก็ยังต้องถูกเผาถูกฝัง น้ำเหลืองศพไหลไม่หยุด จะไม่ให้มีน้ำเหลืองศพไหลอีก ต้องมีไม่มี ที่ต้องพูดเรื่องเผาเรื่องฝัง น่ากลัว เพราะต้องการให้พวกเราบำเพ็ญ เดิมทีไม่มีอะไรสักอย่าง แต่พวกเรามีฝุ่นละอองมาเกาะแล้ว เพราะความมี ความมีนั้นให้เธอใช้แยบยลมี มันคือว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ เมื่อพวกเรามี จึงมีแหล่งปัจจัย แหล่งที่ตอบสนอง เดินทางสุดขอบฟ้าเขาเขียว เป็นผู้เร่ร่อน ทำไมเป็นผู้เร่ร่อน เพราะยึดความมี พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกบอกกับพวกเรา ศิษย์เอ๋ย ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีไม่มี ให้เธอใช้เท่านั้น เอาไม่ได้ เธอต้องรู้ชัดเจน เธอต้องเข้าใจ ในโลกนี้ไม่มีความมีอยู่สักอย่าง ทำไมพวกเราจึงมีใจมากมาย ผูกมัดพัวพันกัน ก็เพราะความมี เกิดแบ่งแยก เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน เพราะจดจำความมี ทุกเสียง ทุกรูปลักษณ์ ก็จับอยู่ในอัตตารับรู้ ทุกเสียง ทุกรูปลักษณ์ ก็จับอยู่ในอัตตารับรู้ เช่นนี้แล้ว เธอเหนื่อยไหม เธอทุกข์ไหม เธอต้องถูกเผาถูกฝังแน่นอน มันคือหลักสัจธรรมของฟ้าดิน ไม่มีใครช่วยเธอได้ พวกเราจึงต้องบำเพ็ญ จนข้างในความว่างไม่จับอัตตารับรู้ ไม่จับอัตตารับรู้ อัตตานั้นกลายเป็นอัตตาตัวจริง หรืออัตตาทิพย์ สิ่งรับรู้กลายเป็นรู้จริง ก็คือว่างแท้แยบยลมี ขอแค่ไม่จับอัตตารับรู้ บรรลุพุทธะทันที มีคำกล่าวว่า วางมีดลงก็บรรลุเป็นพุทธะทันที วางมีดลงหมายถึงอัตตาไม่จับสิ่งที่รู้ วางมีดลงก็บรรลุพุทธะ เข้าใจไหม พระบรรพจารย์เสินกวางต้องค้นหาใจ ท่านไปกราบเฝ้าพระบรรพจารย์ตักหมอ ช่วยทำให้ใจสงบ พระบรรพจารย์ตักหมอบอกให้เอาใจออกมา ข้าจะช่วยทำให้สงบ ทำใจสงบ อะไรเรียกว่าทำใจสงบ ก็คืออัตตาไม่จับสิ่งที่รู้ ก็ไม่มีใจแล้ว ไม่มีใจก็แจ้งเห็นญาณ ถ้าจับอัตตารับรู้ ใจก็มาถึงทันที หลักสัจธรรมสากลยิ่งใหญ่ไพศาล พวกเราต้องถือโอกาสเปิดเผยออกมา ให้สาดส่องแสงสว่างไสว สิ่งนี้สำคัญมาก ต้องเหลือทางรอดไว้ให้เวไนยในใต้หล้ามีทางเดิน อะไรเรียกว่าทางรอด ก็คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ก็คือหนึ่งจุดเจิมจากพระวิสุทธิอาจารย์ มีไม่มีว่างไม่ว่าง ให้ทุกท่านก้าวเดินก้าวพ้นจากสามโลก ไม่อยู่ในธาตุทั้งห้า ไม่ต้องเผา ไม่ต้องฝัง ไม่ต้องมีน้ำเหลืองศพไหลไม่หยุดอีก ชีวิตคนเราอยู่เพื่ออะไร เพื่อไม่ต้องถูกเผาถูกฝัง ไม่ต้องทุกข์ ไม่ต้องกังวล พลานุภาพของพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก มีไม่มียิ่งใหญ่มาก สามารถเป็นเครื่องวัดทุกศาสนา พวกเรามองข้ามความยิ่งใหญ่ของหนึ่งจุดเจิมจากพระวิสุทธิอาจารย์ หนึ่งจุดนี้มีแน่นอน มีต้องมีไม่มี ในโลกนี้ล้วนคือมีไม่มี พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกจึงบอกว่ามันคือมีไม่มี มันคือมีไม่มี เธอใช้ได้เต็มที่ไม่เป็นไร แต่เอาไม่ได้หรอก นั่นก็คือเรียกเธอปลงได้ปล่อยวาง กลับคืนสู่อมตะหลักสัจธรรมสากล ลักษณะแท้โฉมหน้าจริง มิเช่นนั้นพวกเราก็ยังต้องถูกเผาถูกฝังไม่สิ้นสุด เพราะพวกเรายังอยู่ในความมี ไม่รู้ว่าเบื้องหลังของความมีคือมีไม่มี มีไม่มีต้องว่างไม่ว่างอย่างแน่นอน ว่างไม่ว่างต้องมีไม่มีอย่างแน่นอน ว่างไม่ว่าง ไม่ว่างนั้นก็คือมีไม่มี มีไม่มี ไม่มีนั้นก็คือจุดสมดุลของว่างไม่ว่าง มันคือหนึ่งลักษณ์รวม หนึ่งแก่นแท้ เธอรู้ไหม พวกเราต้องรู้ถึงแก่นแท้ เข้าใจทะลุทะลวงปลุกโปร่ง พวกเราไม่รู้ว่าวันนี้พวกเราทำอะไร พวกเราพูดเรื่องข้างนอกมากมาย ไม่ได้พูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก เรื่องการเกิดตายของพวกเรา ผันเกิดผันตาย กำจัดการเกิดตาย สามารถผันสรรพธรรมวิถี กลับสู่วิถีแยบยลของญาณตน เธอรู้ไหม เธอไม่พูดสิ่งเหล่านี้ เธอพูดอะไร เธอไม่ถ่ายทอดธรรมนี้ เธอถ่ายทอดธรรมอะไร หลักสัจธรรมสากลนี้ต้องไม่หยุด ต้องสืบทอดต่อต่อไป หยุดไม่ได้ ต้องพูดถึงหนทางสว่าง มหภาคของพระวิสุทธิอาจารย์ ให้พวกเราแจ้งจิตเห็นญาณ เธอพูดเรื่องอื่นมากมาย จำยิ่งมาก ยุ่งยากยิ่งมาก ใจยิ่งมาก ทำไมเธอมีใจมากมาย เพราะเธอจำเรื่องต่างๆมา เพราะฉะนั้นพวกเราต้องเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่อลังการของมีไม่มี มันคือสภาวะดั้งเดิม คือแก่นแท้ เธอจะไม่ถูกเผา เธอต้องบำเพ็ญถึงมีไม่มี เมื่อมีไม่มีไม่ถดถอย รับรองสำเร็จพุทธะแน่นอน บรรลุไร้การเกิด มีไม่มีคือไร้การเกิด มีคือมีการเกิด ไร้การเกิดเรียกว่าอมตะหลักสัจธรรมสากล ก็คือกลับสู่ความว่างเดิม ความว่างแท้ ธรรมวิถีว่าง สามความว่างเป็นแก่นความว่างเดียวกัน ก็คือธรรมวิถีแยบยลไร้ขอบเขต มีนิรมาณกายไร้ขอบเขต มหาเมตตา มหากรุณา สมบูรณ์สำเร็จทุกที่ ดังนั้นวันนี้ที่กล่าวมา หากมีจุดที่ไม่สมบูรณ์ มีส่วนที่เสียมารยาท หวังว่าทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัย สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก